ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อเพิ่งหายจากไข้อะเสียงไม่ค่อยดีเลยเอ้า คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมมีประเด็นนะครับ มีหลายต่อหลายท่านนะฮะติดต่อมาบอกว่า อยากสอนอยากให้ผมสอนตัวต่อตัวนะครับ คืออยากให้เปิดคอร์สสอนตัวต่อตัวนะ ผมก็ไม่เคยทีนะแต่ก็มีบ้างนะที่สอนให้คนในโต๊ะคนรู้จัก ที่เขาเล่นไม่ค่อยดีผมก็สอนให้เขา วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเออก็ได้นะ ผมจะเปิดสอนนะครับ ตัวต่อตัวเลยนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีนะมาเรียนได้เลยนะครับ จะเปิดวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ไหนดีวะ คือ เราจะต้องย้ายสถานที่ก่อนนะในการสอนนะครับ คือให้พวกท่านรวมกลุ่มกันมานะครับ อาจจะอยู่ในจังหวัดนะหรืออาจจะอยู่ใกล้เคียงก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเปิดโต๊ะถ้ายังค่าใช้จ่ายมันออกเองนะ <laughs> ผมไม่ออกนะ ผมสอนอย่างเดียวนะครับ เปิดโต๊ะดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เตรียมคิวมาด้วยนะครับ ผมก็จะสอนนะฮะทุกอย่างนะอยากรู้อะไรก็ถามวันนั้น สอนเท่าที่รู้นะ รู้หมดก็สอนหมดนะครับ แล้วก็อาจจะจัดท่าทางในการแทงให้นะครับ แล้วก็จัดมุมมองของสายตาให้นะครับ แล้วก็การออกคิวให้ smooth ไม่กระแทกให้ขาวิ่งตรงนิ่งๆเนี่ยอันนี้ได้แน่ๆนะก็คือ หนึ่งมาเนี่ยได้มุมมองนะครับ สองได้การปล่อยคิวที่ smooth สามเนี่ย ก็จะได้ท่าแทงที่ถูกต้องนะครับสามอย่างนี้คุ้มแล้วนะ ที่เหลือเป็นเหลี่ยมนะครับวันนั้นก็อยากจะสอนเรื่องกับเกี่ยวกับเหลี่ยมให้มากขึ้นในการแตกเหลี่ยมให้ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นการจัด มิตติ้ง ดีกว่าเนาะไม่เอาแบบว่าเป็นสอนอะไร ไม่เอาเอาเป็น มิตติ้ง นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นสนุกเกอร์นะ ผมก็จะจัดเดี๋ยวผมจะบอกวันเวลาให้ชัดเจนนะครับใครที่ชอบก็ คอมเมนต์ใต้นะนะคอมเมนต์แล้วก็เขียนรายชื่อมานะว่ามีใครสนใจบ้างนะครับ ผมจะได้จัดสถานที่ถูกต้องนะครับ ค่าชั่วโมงก็ไม่น่าจะแพงเนาะ ตามโต๊ะที่ดีๆหน่อยนะติดแอร์โต๊ะเก่าไม่เอานะอันนั้นมันศัตรูเยอะนะครับ อลิเยอะท่านผู้ชมสอนไปก็จะมีแต่คนมาแขวะเอาเปล่าๆนะครับบรรยากาศก็แย่ด้วยนะครับ ก็ไปเปิดโต๊ะที่มันดีๆหน่อยนะครับจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับบรรยากาศดีๆคุยกันกันเองนะครับ ผมจะถ่ายทอดให้หมดโดยที่ผมไม่คิดตังค์ไม่ได้บาทเดียวไม่มีเลยนะค่าใช้จ่ายไม่มีครับ มาแต่ตัวกับหัวใจแล้วก็ค่าชั่วโมงเท่านั้นแหละพอค่ากินเอาเออ <laughs> ค่ากินก็อย่าลืมนะกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวผมจะบอกวันเวลาที่ชัดเจนให้ครับว่า วันไหนดีนะจะเป็นการจัด มิตติ้ง นะ มิตติ้ง ในการ พบเจอกับผมนะตัวต่อตัว ใครที่อยากจะรู้อะไรหรือว่าอยากให้แนะนำอยากให้สอนอะไรในวันนั้นนะครับผมจะสอนหมดเลยนะครับขอเป็นวันเสาร์นะครับเริ่มต้นประมาณ เที่ยงดีกว่าเนาะ กินข้าวเสร็จนะครับหลังประมาณเที่ยงนะเที่ยงก็เจอกันได้ยาวเลยครับจนไปถึง ห้าโมงเย็นนะครับน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับ ก็เรียนเชิญครับคนที่อยู่ใกล้จังหวัดอยู่ในตัวจังหวัดต่างอำเภอมาได้นะครับในวันนั้นนะครับ จะเจอกันนะครับแต่จะบอกทีนะวันนั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมครับ